เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ค่ะกลับเข้ามาในช่วงที่สองของทางรายการนะคะและจากมติของทางศาลรัฐธรรมนูญ เจ็ดต่อหนึ่งแล้วค่ะที่มีมติออกมาให้นายจตุพรพรหมพันธ์นะคะพ้นจากสมาชิกภาพการเป็นสสนั้นแล้วก็ไปมีเนื้อหาที่เกี่ยวกับบทบัญญัติของข้อกฎหมายเนี่ยนะคะที่ทางสำนักข่าวทีนิวส์นั้นจำเป็นที่จะต้องมีการนำเสนอนะคะในแง่ของข้อกฎหมายอีกครั้งหนึ่งค่ะเพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมนั้นนะคะโดยเฉพาะกับคนเสื้อแดงได้ทำความเข้าใจอย่างถ่องแท้หลังจากที่ในวันนี้ได้มีการแถลงข่าวของนายจตุพรออกมาและพยายามนะคะในการที่จะโจมตีคำวินิจฉัยของศาลและค่ะว่าเป็นหนึ่งในกระบวนการของการขัดขวางที่จะไม่ให้ตัวของนายจตุพรนั้นเป็นสสค่ะ ศาลรัฐธรรมนูญนะคะได้มีมติเสียงข้างมาก เจ็ดต่อหนึ่ง วินิจฉัยให้นายจตุพรพรหมพันธ์สิ้นสภาพจากสสระบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยตามรัฐธรรมนูญในมาตราหนึ่งร้อยหกวงเล็บสี่ภายหลังจากที่กกต.ได้ยื่นเรื่องให้มีการตีความกรณีการถูกต้องห้ามนะคะไม่ให้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในวันเลือกตั้งเมื่อช่วงวันที่สามกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพราะนายจตุพรนั้นถูกจับกุมคุมขังอยู่นะคะโดยหมายศาลหรือว่าโดยคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายค่ะซึ่งตามบทบัญญัตินะคะของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยในมาตราร้อยวงเล็บสามก็ทำให้นะคะขาดจากความเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญที่ว่าด้วยพรรคการเมืองปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา ยี่สิบ ประกอบมาตรา สิบเก้า และมาตรา แปด ค่ะ
จะต้องไม่มีลักษณะต้องห้ามตลอดเวลาที่เป็นสมาชิกพรรคการเมือง หากสมาชิกพรรคการเมืองผู้ใดมีลักษณะ ต้องห้ามเกิดขึ้นในภายหลังย่อมมีผลให้สมาชิกภาพ ของสมาชิกพรรคการเมืองนั้นของผู้นั้นสิ้นสุดลงดังนั้น เมื่อผู้ถูกร้องซึ่งเป็นบุคคลต้องคุมขังอยู่โดยหมายของศาลตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยวงเล็บสามผู้ถูกร้องจึงเป็นบุคคลที่มีลักษณะต้องห้ามไม่ให้ใช้สิทธิเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญอันเป็นลักษณะต้องห้ามของบุคคลซึ่งจะเป็นสมาชิกพรรคการเมือง ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบ มาตราสิบเก้าวรรคหนึ่งประกอบมาตราแปดวรรคหนึ่ง และเป็นผลให้สมาชิกภาพความเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยของผู้ถูกร้องสิ้นสุดลงตามมาตรายี่สิบวรรคหนึ่งวงเล็บสาม ปัญหาที่ต้องพิจารณาต่อไปว่าการสิ้นสุดสมาชิกภาพพรรคการเมืองของผู้ถูกร้อง เป็นกรณีที่ทำให้ขาดคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหนึ่งวงเล็บสาม และเป็นเหตุให้สมาชิกภาพสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของผู้ถูกร้องสิ้นสุดลงตามมาตราหนึ่งร้อยหกวงเล็บสี่หรือไม่ พิจารณารัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหนึ่งวงเล็บสามที่บัญญัติว่า บุคคลผู้มีคุณสมบัติดังต่อไปนี้เป็นผู้มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เป็นสมาชิกพรรคการเมือง ใดพรรคการเมืองหนึ่งแต่เพียงพรรคเดียวเป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่าเก้าสิบวันนับแต่วันเลือกตั้ง เว้นแต่ ในกรณีที่มีการเลือกตั้งทั่วไปเพราะเหตุยุบสภา ต้องเป็นสมาชิกพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งแต่เพียงพรรคเดียวเป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่าสามสิบวันถึงวันเลือกตั้ง และรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกวงเล็บสี่ที่บัญญัติว่า สมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสิ้นสุดลงเมื่อขาดคุณสมบัติตามมาตราหนึ่งร้อยหนึ่งแล้วเห็นว่าการที่รัฐธรรมนูญกำหนดให้ความเป็นสมาชิกพรรคการเมืองเป็นคุณสมบัติของผู้มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและกำหนดระยะเวลาในการเป็นสมาชิกพรรคการเมืองก่อนการเลือกตั้งก็เพื่อ ให้สมาชิกพรรคการเมืองมีระเบียบวินัยยึดมั่นในเจตนารมณ์ทางการเมืองและดำเนินกิจกรรมทางการเมืองร่วมกับพรรคการเมืองตลอดไป เพื่อให้พรรคการเมืองมีความเข้มแข็งเป็นเสาหลักในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขดังนั้นคุณสมบัติของการเป็นสมาชิกพรรคการเมืองจึงไม่เพียงจะต้อง มีอยู่ในขณะ สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเท่านั้นและต้องคงมีอยู่ตลอดระยะเวลาของการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ค่ะและหลังจากที่นายจตุพรได้รับทราบผลการวินิจฉัยแล้วนะคะนายจตุพรค่ะก็กล่าวเปิดใจด้วยสีหน้าที่เศร้าแล้วก็มีน้ำตาคลอเบ้าด้วยนะคะว่าที่ผ่านมานั้นได้ทำหน้าที่อย่างดีที่สุดแล้วและจะขอทำหน้าที่เพื่อต่อสู้กับสิ่งที่ไม่ถูกต้องต่อไปส่วนตำแหน่งสสเป็นเรื่องที่ไม่สำคัญอะไร
วินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในวันนี้ ไม่ได้เกินไปกว่าความคาดหมาย นะครับผมได้ทำใจมาตั้งแต่ต้น ผมจึงตอบสื่อมวลชนว่าผมไม่ต้องเตรียมการ เพียงแต่ว่าเตรียมใจกันมา ที่จะได้ฟังผลในวันนี้ เพราะว่าตลอดระยะเวลาการต่อสู้ที่ผ่านมานั้น พวกกับผมนั้น ได้ต่อสู้ กับความไม่ถูกต้องมาโดยตลอด เพราะฉะนั้น ตั้งแต่กระบวนการคุมขังผม ก็ไม่ได้เป็นไปตามกฎหมาย แต่ว่าทั้งหมดนั้น ทั้งหมดนั้น ผมน้อมรับชะตากรรมที่เกิดขึ้น ผมจะเป็นประชาชนธรรมดา หรือจะเป็นสสนะครับ ก็ผมก็เป็นของผมเหมือนเดิม นะครับวันนี้ก็กลับเป็นราษฎรเต็มขั้น ผมก็จะทำหน้าที่นะครับในการต่อสู้เพื่อสิ่งที่ไม่ถูกต้องต่อไป
และหลังจากนั้นนะคะนายจตุพรค่ะก็ได้ออกมาแถลงข่าวร่วมกันนะคะกับทางกลุ่มนปชโดยโจมตีการวินิจฉัยของศาลนะคะว่าเป็นหนึ่งในกระบวนการที่ขัดขวางการเคลื่อนไหวของตนเองค่ะ
ผมเอง ได้ ทำใจมาตั้งแต่ต้น ถ้าพี่น้องจำความกันได้ว่า ในวันที่ กกต.มีมติแขวนผม ซึ่งกกต.ชุดเดียวกันนี้ เป็นกกต.ชุดที่รับรองผมเป็นคนสุดท้าย และก็แขวนผมเป็นคนแรก และก็เป็นกกต.ชุดเดียว ที่รับรองว่าผมมีคุณสมบัติถูกต้อง ในการเป็นผู้รับสมัครรับเลือกตั้ง เมื่อกกต.มีมติที่จะแขวนผม และส่งเรื่องไปยังประธานรัฐสภา เพื่อให้ประธานรัฐสภาส่งเรื่องต่อไปยังศาลรัฐธรรมนูญ ผมนี่ตอบชะตากรรมผมได้ทันทีว่า ในศาลรัฐธรรมนูญนั้นมีผู้พิพากษา องค์คณะอยู่เก้าคน แต่เกลียดผมถึงสิบคน เพราะฉะนั้นเมื่อมีคนถามว่า ได้มีความคาดหวัง ต่อศาลรัฐธรรมนูญ ที่จะให้ความเป็นธรรมกับผมหรือไม่นั้น ผมบอกว่าผมเป็นคนที่กินข้าว ถ้ากินหญ้าผมอาจจะคิดว่าผมจะได้รับความเป็นธรรม เพราะฉะนั้น ผมได้บอกกับบรรดาหมู่มิตรว่า เมื่อศาลรัฐธรรมนูญได้มีการนัด เอาวันที่สิบแปดพฤษภาคม คือวันนี้ เป็นวันที่ตัดสินผม ทั้งที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับรู้เต็มอกว่าวันพรุ่งนี้ครบรอบสองปีราชประสงค์ คำถามที่เกิดขึ้นมากมายว่า ศาลรัฐธรรมนูญต้องการอะไร ครบรอบหนึ่งปี ผมเองก็ถูกคุมขัง โดยคำสั่งของศาลอาญา ในคำสั่งของศาลอาญา ที่ถอนประกันผมไม่เกี่ยวข้องแม้แต่ข้อเดียวว่าผมทำผิดเงื่อนไขการประกันสองข้ออย่างไรบ้าง แต่ผมเองก็น้อมรับชะตากรรม อยู่ในเรือนจำ ตลอดระยะเวลาของการถูกคุมขัง ยื่นประกันตัวเจ็ดรอบ ผมจึงลำดับความมาตั้งแต่ต้นว่า ทุกกระบวนการตั้งแต่ต้นจนจบ ไม่ต้องการให้ผมเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและวันนี้เขาทำได้สำเร็จแล้ว ครบรอบหนึ่งปี ไม่มีโอกาสเข้าร่วม เพราะถูกคุมขัง ครบรอบสองปี ก่อนหนึ่งวัน กำหนดวันแบบจงใจ แต่ทั้งหมดผมเรียนกับท่านทั้งหลายว่า นี่เป็นชะตากรรมที่เรารู้อยู่ล่วงหน้า ถ้าวันนี้ผมเข้าใจว่าผมจะรอดสิครับผมผิดปกติ ผมเดินเข้าศาลรัฐธรรมนูญอย่างสง่างาม และผมไม่แน่ใจว่า องค์คณะศาลรัฐธรรมนูญจะมีความสง่างามเหมือนอย่างที่ผมสง่างามหรือไม่
ขณะที่นายแพทย์เหวงโตจิราการสสระบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยนะคะก็เชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเกมของฝ่ายอำมาตย์เพราะมีความพยายามทุกวิถีทางที่จะยุบพรรคเพื่อไทยเพราะฉะนั้นกลุ่มคนเสื้อแดงจะนำเอาความอัดอั้นนี้ไปสู่การยุบศาลรัฐธรรมนูญค่ะ
วันนี้เนี่ยนะครับด้วยความเคารพผมขอแสดงความรู้สึกส่วนตัวผมผิดหวังและสิ้นหวังในศาลรัฐธรรมนูญอย่างสิ้นเชิงในวันนี้ครับ โปรดฟังไว้ด้วย ผมไม่ใช่เป็นคนอาฆาตแค้นพยาบาทใคร ดังนั้นที่ผมบอกว่าสิ้นหวังและผิดหวังเนี่ย แปลว่าผมส่งสัญญาณเตือนให้พวกคุณเนี่ยได้ปรับปรุงตัวเองได้พิจารณาตัวเองว่าพวกคุณเนี่ยทำให้เกิดความเสื่อมทรามในศาลรัฐธรรมนูญโดยสิ้นเชิงเลยครับพวกคุณทำครับ ดังนั้นเนี่ยมันเท่ากับเป็นการตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยที่เกาะเกี่ยวกับพวกทหารเผด็จการนั้นไม่สามารถให้นิติรัฐนิติธรรมและความยุติธรรมให้กับประเทศไทยได้ครับ เพราะฉะนั้นหากจะมีการยุบเลิกศาลรัฐธรรมนูญในอนาคต หรือหากจะต้องมีศาลรัฐธรรมนูญมาจากประชาชนโดยตรงอย่ามากล่าวหาพวกผมนะครับว่าพวกผมยกเลิกศาลรัฐธรรมนูญไม่ใช่ครับพวกคุณยกเลิกตัวคุณเองครับ ปกติการพิจารณาของศาลเนี่ยต้องพิจารณาพิพากษาตามตัวบทกฎหมายตามตัวอักษรตามกฎหมายครับศาลรัฐธรรมนูญครับ
ดังนั้นค่ะเพื่อให้คุณผู้ชมนั้นได้เห็นถึงที่มาที่ไปของเรื่องนี้มากยิ่งขึ้นนะคะเราจะได้ลำดับเหตุการณ์และก็ข้อกฎหมายดังต่อไปนี้ค่ะ โดยนายจตุพรนั้นนะคะซึ่งก็เป็นหนึ่งในผู้ต้องหาก่อการร้ายซึ่งได้ใช้เอกสิทธิ์สสคุ้มครองไม่ให้ถูกควบคุมตัวมาโดยตลอดแต่ทันทีที่มีการยุบสภาความเป็นสสได้สิ้นสุดลงแต่ก็ไม่ได้เป็นเหตุที่ทำให้นายจตุพรนั้นถูกควบคุมตัวแต่อย่างใด จนกระทั่งนายจตุพรนั้นได้ไปปราศัยบนเวทีการชุมนุมเมื่อวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในลักษณะปลุกปั่นยุยงให้เกิดความกระด้างกระเดื่องซึ่งเป็นข้อห้ามหรือเงื่อนไขการให้ประกันตัวจึงได้กลายเป็นมูลเหตุให้นายจตุพรนั้นถูกถอนประกันค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะตรงนี้นี่เองแหละค่ะที่เป็นจุดเริ่มนะคะของเรื่องที่เป็นเหตุให้สมาชิกภาพนะคะสสของนายจตุพรนั้นสิ้นสุดลงค่ะซึ่งโดยหลักแล้วนะคะผู้ที่จะสมัครเป็นสสได้นั้นต้องเป็นสมาชิกพรรคการเมืองซึ่งในที่นี้นะคะตัวของนายจตุพรเนี่ยก็ถือว่าเป็นสมาชิกของพรรคเพื่อไทยเพียงแต่ว่าทันทีที่สมาชิกพรรคการเมืองนั้นถูกควบคุมตัวนะคะโดยราชการและก็โดยชอบโดยกฎหมายนั้นก็จะทำให้สมาชิกภาพนั้นสิ้นสุดลงไปด้วยค่ะหมายความว่านะคะสมาชิกภาพพรรคการเมืองของนายจตุพรนั้นสิ้นสุดลงนับตั้งแต่ที่นายจตุพรถูกควบคุมตัวแล้วนั่นเอง ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญที่ว่าด้วยพรรคการเมืองปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ หมวด สอง การดำเนินกิจการของพรรคการเมืองมาตรา ยี่สิบ สมาชิกภาพของสมาชิกสิ้นสุดลงเมื่อตาย ลาออก ขาดคุณสมบัติ หรือมีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา สิบเก้า ส่วนหมวด สอง ค่ะ การดำเนินกิจการของพรรคการเมืองในมาตรา สิบเก้า นะคะ ผู้ซึ่งจะเป็นสมาชิกต้องเป็นบุคคลธรรมดาผู้มีสัญชาติไทย มีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา แปด วรรคหนึ่ง โดยยื่นใบสมัครด้วยตนเองพร้อมเอกสารประกอบตามที่นายทะเบียนกำหนดต่อพรรคการเมืองที่ผู้นั้นประสงค์จะสมัครเข้าเป็นสมาชิกและให้คำรับรองว่าตนไม่ได้เป็นสมาชิกของพรรคการเมืองอื่นอยู่ในขณะเดียวกัน ตามสถานที่ที่พรรคการเมืองนั้นได้กำหนดและให้พรรคการเมืองนั้นส่งสำเนาใบสมัครและเอกสารประกอบดังกล่าวให้กับนายทะเบียน หมวดหนึ่งการจัดตั้งพรรคการเมืองมาตรา แปด ผู้มีสัญชาติไทยโดยการเกิดหรือผู้มีสัญชาติไทยโดยการแปลงสัญชาติซึ่งได้สัญชาติไทยมาแล้วไม่น้อยกว่า ห้า ปีมีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์และไม่มีลักษณะต้องห้ามมีให้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญในมาตราร้อยมีจำนวนตั้งแต่ สิบห้า คนขึ้นไปอาจรวมกันดำเนินการในการจัดตั้งพรรคการเมืองได้
และรัฐธรรมนูญนะคะในส่วนที่สองค่ะสภาผู้แทนราษฎรในมาตราร้อยนะคะบุคคลที่มีลักษณะต่อไปนี้ในวันเลือกตั้งจะต้องเป็นบุคคลต้องห้ามไม่ให้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งค่ะวงเล็บหนึ่งนะคะเป็นภิกษุสามเณรนักพรตหรือนักบวชวงเล็บสองอยู่ในระหว่างถูกเพิกถอนสิทธิการเลือกตั้งวงเล็บสามต้องคำสั่งโดยหมายของศาลหรือโดยคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายซึ่งในส่วนของวงเล็บที่สามนี้เองค่ะที่ทำให้สมาชิกภาพพรรคการเมืองของนายจตุพรนั้นขาดมาตั้งแต่ต้นแล้วจึงทำให้ขาดคุณสมบัติการเป็นสสด้วยเช่นกันค่ะ
ค่ะและจากข้อกฎหมายที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะคะก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนค่ะว่านายจตุพรนั้นไม่เข้าเกณฑ์นะคะของการเป็นสสมาตั้งแต่ต้นค่ะแต่ว่ากกตนั้นกลับปล่อยให้มีการรับสมัครและก็ปล่อยให้การวินิจฉัยเรื่องนี้นั้นกินเวลามาจนถึงช่วงหลังการเลือกตั้งซึ่งก็เป็นการทำให้ขั้นตอนนั้นมันมากขึ้นนะคะเพราะว่าถ้าหากกกตลงมติในเรื่องนี้ก่อนวันเลือกตั้งก็จะสามารถส่งเรื่องไปที่ศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้งได้ทันทีค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก